สวัสดีจ้า เซลก้อยคูโบต้าบ้านดุงจ้า คูโบต้าบ้านดุงอยู่ถนนบ้านดุงหนองเม็กนะจ้าอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรจ้า มื้อนี้ก้อยมีโปรโมชั่นพิเศษมานำเสนอจ้า นั่นก็จะเป็นรถรุ่นนี้เลยจ้า ตามมาเบิ่งจ้า จ้ารถรุ่นนี้เลยจ้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ จ้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นี่เนาะจ้า เป็นรถที่ลูกค้ารอมานานจ้าเฮ็ดได้ทั้งไฮ่ทั้งนาเนาะจ้า เป็นรุ่นพิเศษสำหรับรถรุ่นใหญ่เลยเนาะจ้า อ่า เฉพาะตัวรถราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทจ้า ใบมีดด้านหน้า หกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ผ่านพ่วนหก หกหมื่นห้าร้อย บาท อ่าโรตารี่ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทจ้า อุปกรณ์สามอย่างรวมพร้อมตัวรถที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย บาทจ้า ตอนนี้หักส่วนลดไปแล้วเนาะจ้า ลูกค้าสามารถรับรถกันเต็มที่อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นจ้า สามหมื่นห้าพัน บาทเนาะจ้า จะเป็นลูกค้าโปรไรมันไรอ้อยเนาะจ้า พิเศษสุดๆจ้า จ่ายเป็นปีไปเลยจ้า บ่มีงวดน้อยเนาะจ้า ปีละครั้งไปเลยจ้า ปีละ สองแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบสอง บาทเนาะจ้า ผ่อนนานเจ็ดปีจ้า จ่ายเป็นปีละเทียเนาะจ้า หากว่าแม่นลูกค้าไรอ้อยไรมันเฮ็ดจังใดเนาะจ้า ก็คือเฮาจะรับรถกันที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทจ้า เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์สามอย่างนี่จะตกเป็นรายปีมีงวดน้อยเนาะจ้า ปีละเทียเนาะจ้า แล้วก็จะมีงวดน้อยจ้า ก็คือเฮาจะเริ่มจ่ายเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สิบเอ็ด เดือนละ สามพัน สามพัน ไปเรื่อยๆ สิบเอ็ด เดือนเนาะจ้า พอตกรอบปีเดือนที่สิบสอง เฮาจะได้จ่ายงวดใหญ่ต่างหาก จะตกอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทจ้า หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเนาะจ้า ผ่อนนานเจ็ดปีจ้า ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆกัน ก็คือเฮาสามารถจ่ายมกราปีหกหกได้เนาะจ้า หรือเฮาจะเรียกว่าซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าเนาะจ้า เริ่มจ่ายงวดน้อยตั้งแต่เดือนมกราเป็นต้นไป งวดใหญ่ก็จะตกรอบปีเดือนที่อ่าเดือนธันวาของทุกปีเนาะจ้า อันนี้ก็คืออ่าซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าเนาะจ้า หากลูกค้าท่านใดอยากได้งวดถูกลงกว่านี้เนาะจ้าก็ติดต่อสอบถามว่าเขามาใหม่เนาะจ้า ก็คือเฮาจะเพิ่มเงินดาวเนาะจ้า ค่างวดก็จะถูกลง บ่อยากมีคนค้ำบ่อยากมีงวดน้อยอ่าดาวจักบาท ใส่รายละเอียดแบบใดเนาะจ้าอ่าสอบถามกันเขามาหาเซลก้อยได้เนาะจ้า ก้อยจะแนะนำอีกรุ่นหนึ่งเนาะจ้า ตามมาเบิงอีกรุ่นหนึ่งจ้า เลยจ้า แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี เนาะจ้า มาเบิงกันจ้า จ้า แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี เนาะจ้า จะเหมาะสำหรับลงนาเฮ็ดไร่มันเนาะจ้า ลูกค้าส่วนมากกะจะนิยมรถรุ่นนี้กันจ้า เฉพาะตัวรถนี่ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทจ้า ใบมีดด้านหน้า สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย ผานพ่วน สามหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท อ่าลอตเตอรี่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทจ้า อุปกรณ์สามอย่างพร้อมตัวรถนี่จะตกราคารวมอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อย บาทเนาะจ้า อ่า เงินดาวหักส่วนลดกันไปแล้ว รับรถจ่ายที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นจ้า รับรถที่ หนึ่งหมื่น บาทเนาะจ้า อ่า ยกตัวอย่างรายปีมีงวดน้อยจ้า อ่า ปีหนึ่งมี สิบสอง เดือนเนาะจ้า เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สิบเอ็ดจะได้จ่ายเดือนละ สองพัน สองพัน ไปเรื่อยๆ สิบเอ็ด เดือน พอตกรอบปีอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทจ้า จ่ายอยู่แบบนี้ เจ็ด ปีเนาะจ้า โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ก็มีซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าเฮาสิเริ่มจ่ายอ่ามกราปีหกหกเนาะจ้างวดน้อย งวดใหญ่ก็จะตกเดือนธันวาของปีหกหกกันไปเลยจ้า รับรถกันไปใส่ก่อน หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็รอจ่ายปีหน้าได้เลยเนาะจ้า ช่วงนี้คือโปรโมชั่นพิเศษสุดๆจ้าบ่ว่าจะเป็นรายปีมีงวดน้อยรายเดือนก็เฮ็ดได้คือกันนะจ้า ส่วนรายเดือนจะตกเดือนละ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทจ้า ผ่อน แปดสิบสี่ งวดหรือว่า เจ็ด ปีจ้า อ่า รับรถ หนึ่งหมื่น บาท เริ่มจ่าย เริ่มจ่ายรายเดือนมกราปีหกหกกันไปเลยจ้า อันนี้ก็คือรายเดือนจ้า ยกตัวอย่างที่ เจ็ด ปีนี้เนาะจ้า อ่า อันนี้คือรับรถที่ หนึ่งหมื่น บาทจ้า อ่า ข้างกันนี่เนาะจ้า อีกรถรุ่นหนึ่งเนาะจ้า เฮาจะแนะนำอีกก็จะเป็นรถ สี่สิบ แรงจ้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี จ้า รถรุ่นนี้จะเป็นรถที่นิยมที่สุดจ้า ลูกค้าจะอ่ามักเอ่อเอาไปใส่ในนาเนาะจ้า ส่วนมากให้มันก็ใส่ได้เนาะจ้า อันนี้จะขายดีที่สุดจ้า ตอนนี้เนาะจ้า ราคาตัวรถที่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท อ่า สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน จ้า อ่า ใบมีดด้านหน้า ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ผานพ่วน สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ลอตเตอรี่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทจ้ะ รวมอุปกรณ์ สามอย่างพร้อมตัวรถ จะตกราคารวมสดอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาทจ้า ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษจ้า หากส่วนลดไปแล้วเงินดาวน์เราจะได้รับรถที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทจ้า พร้อมอุปกรณ์ สามอย่างกันไปเลยจ้า อ่า ยกตัวอย่างรายปีมีงวดน้อยเนาะจ้า อ่า จ่ายเดือนละ สองพัน สองพัน ไปเรื่อยๆ สิบเอ็ด เดือน รอบปีเราจะได้จ่ายงวดใหญ่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สามพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาทเนาะจ้าผ่อนนาน เจ็ด ปีจ้าแล้วก็สามารถใส่ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าได้เนาะจ้าส่วนรายเดือนเนาะจ้ากะอ่าหนึ่งหมื่น หนึ่ง หนึ่งหมื่นสี่สิบแปด บาทจ้าแปดสิบสี่งวดหรือว่า เจ็ด ปีเนาะจ้าอ่ารายเดือนนี่เฮาก็ใส่ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าได้คือกันนะจ้าอันนี้ก็คือ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี จ้ารุ่นนิยมสุดๆเนาะจ้า จ้า เดี๋ยวเฮามาเบิงอีกรถรุ่นหนึ่งจ้า ข้างกันเลยจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เนาะจ้า รถรุ่นนี้ก็คือใส่ได้ทั้งนาทั้งไฮจ้าหรือว่าเอาไปเฮ็ดนำไฮอ้อยเนาะจ้าอ่าร่วมเลยจ้าร่วมสองอย่างเลย two in one จ้ากะทั้งไฮทั้งนาเนาะจ้ารถรุ่นนี้เฉพาะตัวรถราคาสดอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นแปดพัน บาทจ้าใบมีดด้านหน้า ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย ผ่านพ่วน ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ลอตเตอรี่ หกหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทจ้าตัวรถรวมอุปกรณ์สามอย่างจะตกอยู่ที่ แปดแสนสามพันสามร้อย บาทเนาะจ้า แปดแสนสามพันสามร้อย บาท อ่าเงินดาวนี่ก็คือหากส่วนลดไปแล้วรับรถกันไปเลยที่ สองหมื่น บาทจ้า รับรถที่ สองหมื่น บาทอุปกรณ์ได้สามอย่างเลยนะจ้า อ่ายกตัวอย่างไล่ปีมีงวดน้อยจ้าอ่าทุกเดือนเขาเสียได้ใจ สองพัน สองพัน ไปเรื่อยๆเนาะจ้าพอตกรอบปีจะได้ใจงวดใหญ่อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเก้าร้อยสิบ บาทจ้า หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเก้าร้อยสิบ บาทจ่ายกันอยู่แบบนี้เจ็ดปีเนาะจ้าอันนี้คือรายปีมีงวดย่อยเนาะจ้าส่วนรายเดือนจ้า รายเดือนก็จะตกเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาทจ้าจ่ายอยู่ที่แปดสิบสี่งวดหรือว่าเจ็ดปีจ้าอ่าก็คือโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ก็สามารถเริ่มจ่ายเดือนมกราปีหกหกกันไปเลยจ้าซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านะจ้ารีบๆมาจองกันนะจ้าลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดบ่อยากมีคนค้ำบ่อยากมีงวดน้อยอ่าบ่อยากใส่เงินค่างวดหลายกะติดต่อสอบถามมาหาเซลก้อยได้เนาะจ้าว่าอยากใส่เงินดาวจักบาทบ่อยากมีคนค้ำบ่อยากมีงวดน้อยเอกสารใส่หยังแน่เนาะจ้าติดต่อสอบถามกันเข้ามาเด้อจ้า จ้ามื้อนี้ก้อยกับผ้าเบิง แอล สามสิบสอง สี่สิบแรงห้าสิบแรง เอ็ม หกสิบสอง มาแล้วเนาะจ้ารถที่นิยมใช้ที่สุดในตอนนี้เนาะจ้าหรือว่าขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยจ้า ลูกค้าท่านใดอยากสอบถามรายละเอียดเรื่องเอกสารหรือว่าบ่อยากมีคนค้ำบ่อยากมีงวดน้อยเอกสารใส่อย่างแน่เนาะจ้าติดต่อสอบถามกันเข้ามาเด้อจ้าเดี๋ยวก้อยแนะนำเนาะ
Fools like them,
จ้า
they suss me out and then they ghost.
จ้า เบอร์โทรก้อยจ้า ศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม ห้า ห้าจ้า
Girls like me
ไอดีไลน์ ศูนย์เก้า แปด ศูนย์ สาม แปดสาม
are like a magnet to a knife.
หก ห้า หนึ่งจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามก้อยแน่เด้อ จ้ามื้อนี้
Like a lighthouse on the ocean, I channel my devotion and show my thoughts.
ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า
Fools like them, They suss me out and then they ghost. I found a rainbow in the shade, the shadiest of places, a better one I saw. I said, oh, have you ever loved somebody? Oh, can you even let me get that close? Baby, before you color me, boy, you gotta know what's underneath your skin. Well, well, do you love yourself? Before you come and waste my time, boy, you gotta know I can read your mind. Oh, well, well, do you love yourself? Oh, baby, before you color me, boy, you gotta know what's underneath your skin. Well, well, do you love yourself? Before you come and waste my